เอาแล้วไง สื่อดังเผย อุ๊งอิ๊ง บินด่วนดูไบ จ่อเปลี่ยนตัวโหวตนายก สำนักข่าวชื่อดังมีรายงานว่าความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ ในส่วนการพูดคุยเรื่องการสรรหาเก้าอี้รัฐมนตรียังไม่ลงตัว ในส่วนของพรรคภูมิใจไทย ที่ได้ทั้งหมด 8 เก้าอี้ แบ่งเป็น 4 รัฐมนตรีว่าการกระทรวง และ 4 รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงนั้น ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ตกลงว่าจะให้กระทรวงคมนาคม ซึ่งเป็นกระทรวงเดิมที่พรรคภูมิใจไทยกำกับดูแลอยู่ หรือแม้กระทั่งกระทรวงอื่นที่พรรคภูมิใจไทยเคยดำรงตำแหน่งมาก่อนก็ตาม ตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุย รวมถึงพรรครวมไทยสร้างชาติอีกหนึ่งพรรค ซึ่งการเจรจากับพรรครวมไทยสร้างชาติขณะนี้ต้องการ2กระทรวงคือพลังงานและ DES แต่พรรคเพื่อไทยจะให้แค่กระทรวง DES เท่านั้น แต่ไม่ให้กระทรวงพลังงาน ทำให้ยังมีการเจรจากันอยู่ แม้วันนี้พรรคเพื่อไทยจะแถลงว่าพรรคมีมติเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกในการโหวตครั้งที่ 3 แต่ภายหลังจากที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองออกมาแถลงข่าวพาดพิงนายเศรษฐาอาจกระทบต่อการได้รับเสียงสนับสนุน โดยเฉพาะเสียงจากสว ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเสนอให้เปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย มีรายงานเพิ่มเติมว่านางสาวแพทองธารชินวัตร อีกหนึ่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย เดินทางไปที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อหารือกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นพ่อของเจ้าของพรรคด้วย